สวัสดีครับวันนี้เราก็นำ MASSEY FERGUSON 470 XTRA นะครับ กับสำนักครับ
มีพาเลย
สำนักงอใบครับ โดยช่างโบ้นะฮะ รถสตาร์ทติดไม่ได้ครับพังไปแล้วครับ
เอามาฝึกวิชาครับ เอามาฝึกวิชาหลายปีอยู่ กลับไปเป็นสภาพนี้
เละหมดแล้วครับยางข้างนี้ก็รั่วนะฮะ ซ้ายก็รั่วฮะ
ตัวชิบหายมาครับ ผมขับก็รั่วครับเหมือนกัน
สายเขียวครับคนขับสายกรีนครับ
เขียวเขียวเขียวขจี
ตัดกับแดงฮะ
ต่อไปนี้นะครับให้หัวหน้าแผนกผมดู
ยาวลงนะครับยาวออกฮะเท่ดีครับ
เราเสียงนะครับเพราะว่ามัน พูดกันเยอะ
ลากโดย New Holland TS 5060 ครับลากขึ้นเทเลอร์
TS ครับ T ครับไป TS T ครับ ไป TS ครับ
T5060 ครับ
ได้
เอาแมสซี่ไปบูรณะใหม่ครับ MASSEY FERGUSON 470 โชเฟอร์นายกของเราครับ พ่อลูกสามครับ
พอลูกสาวเมื่อกี้สาวแม่งก็พูดตาให้ด้วยครับ
ครับ ตัวแจ๋วทั้งนั้นเลยครับตัวสาวนะ
ครับสาวประจุ
สัมภาษณ์นะครับว่าคุณมีความรู้สึกยังไงครับคุณได้ขึ้นมาขับแมสซี่นะฮะ ตื่นเต้นไหมครับ
รู้สึกเหี้ยไม่ตื่นเต้นครับรู้สึกเหนื่อยเหี้ยมากเลยครับแบบ เอาอะไรไม่ให้ผมก็ไม่รู้ครับ <laughs> ตัวผม
เราจะขึ้นเทรลเลอร์ไปนะฮะ เราจะไว้เอาหญ้าไว้อย่างนี้นะฮะ ครับ เทรลเลอร์กลางหางครับ แปลคันรถจะน้อยขึ้นกันอย่างนี้เหรอ ดึงขึ้นอย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นไรลากไปเลย
แล้วครับ เราทำการลากเมสซี่แล้วครับ นะครับ ซ้ายหน่อยโบ้ซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อย หักซ้าย ไปขึ้นไปไป โบซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ไม่เป็นไรห่างห่างห่าง พ้นพ้นพ้น ให้มันพังไปเลย อีกอีก อีกอีก โบซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้ายมาโบ ปิดท้ายได้ปะ
หาได้ไหมขวา เหี้ยอะไรเลย
เอ๊ะลงมาดันรถเขาก่อน